ฝนตกอีกแล้วเหรอ Favorite color green, black, white, white, black, white, green. 轻轻地说我爱你，聆听你的声音，看着你，等待着你。Hello。我的心。สวัสดีค่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็ถ่ายซีรีส์ แล้วก็มีงานนิดหน่อย แต่นี่เพิ่งได้พักค่ะ แฮปปี้สุดๆ เดี๋ยวก็จะนอนแล้วค่ะ นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวไปเป่าผมอีกรอบนึง นี่เป็นคนที่เป่าผมบ่อยมาก เพราะว่าพอเราเป่าปุ๊บแล้วมันร้อนอะ ก็เลยรอแป๊บนึงแล้วก็ค่อยไปเป่าอีก 2-3 รอบ ไม่ได้ผมหนานะคะ แค่อยากเป่าหลายรอบใช่ 清晰地说我爱你，聆听你那无声的声音，看着你，等待着你。
我有心，看你还你，等着你，但是有些我就会期待着。เอ๊ะหาไลน์พี่เขาไม่เจอ 有一见你会看到我。你知道我是幻吗？哦哦。Hi hi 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 คิดถึงไหมคิดถึงมาก สวัสดีค่ะ ทำไมยังไม่นอนกันนะ ทำไมยังไม่นอนกันนะคะ ยุงกัด นอนเช้าค่ะ ทำไมถึงนอนเช้า คุย5 นาทีจริง <laughs> มัวแต่หาไลน์พี่เขาไม่เจอ แล้วทำไมพี่ยังไม่นอนคะ นี่ยังเป่าผมไม่แห้งเลยค่ะ ผมยังเปียกอยู่เลย หาไม่เจอ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ 24 GoPro น่าจะอันนี้ปะ แล้วน่าจะมีไฟล์มาให้นี่นะ 看着你，等待着你。หาไม่เจออยู่ไหนอะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ปะไม่ใช่ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ไหนนะไหนนะ เผลอลบไปเหรอ <laughs> กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ <laughs> หาไม่เจอ น่าจะเผลอลบไปแน่เลย หรือว่ามันรวนมันไม่รองรับปะ คือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ ไลน์มีปัญหาก็คือใครส่งข้อความมาเราก็จะไม่เห็น ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่นี่เป็นอยู่ครั้งหนึ่งอาจจะเพราะว่าแบบ หนูชอบถ่ายรูปไว้เยอะแล้วเมมมันเต็มอะ แล้วตอนนี้ก็หาไลน์พี่เขาไม่เจอ ไม่แน่ใจว่าเผลอลบไปหรือเปล่าแต่ไม่น่าเผลอลบนะ <laughs> มันไลฟ์เพื่อที่จะมาดูว่า <laughs> หาอะไร ไป ไม่หาไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว ไม่เจอ จำชื่อไม่ได้ค่ะ <laughs> จำชื่อเขาไม่ได้ โควานออนตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันตา โอเคไปแล้ว แวะมาให้หายคิดถึงเฉยๆ พิกัด toner pad อันนี้ซื้อที่เกาหลีค่ะ ไปแล้วนะ ฝันดีนะคะ ที่เหมามาเหรอ <laughs> คือจะบอกว่ายังไงเดีย ก็ซื้อมาหลายกระปุกอยู่ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย หวานอันหวานอัน Good night ค่ะ